ไข่ แป้ง โคโคบีน มับ ได้แล้ว อีกหนึ่งอย่างที่ผู้ชายเราชอบ เรามีของมาให้เขาสองอย่าง เป็นแซลมอนวันเกิดหนึ่งชิ้น แล้วก็เค้กมัฟฟิน นี่ให้มันดูแบบน่ารักกรุบกรุบกริบกริบ ให้มันดูออกพร้อมเดทหน่อย อาคูขา อาคูขา happy birthday นะคะวันนี้ เราเอาแซลมอนมาฝาก สมมติว่าคาเรนชนะ ฉันขอเดาเลยว่าเราคงโดนเทนที่ได้คนงานสัญญาจ้างบริษัท Publishing ส่วนเราก็โดนย้ายที่อยู่ ทั้งที่ไม่อยากย้ายแน่ๆ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ข้างนอกหิมะตกใช่ไหมเนี่ย <laughs> บนจมูกก็มีหิมะเกาะอยู่ อ้าวน่ารักเกิน มองนี่จมูกกูด้วย Oh my god ตอนนี้ฉันยังคุยด้วยไม่ได้นะ ฉันกำลังคิดเลขในหัวอยู่ ฉันไม่อยากต้องคิดใหม่นะ ต้องรีบไปคิดที่คอมให้โปรแกรมคำนวณดูนะ ตลอดเลย เอางั้นเอาอะของขวัญวันเกิดค่ะวาคู ว้าวลาล่า เธอเอามาให้ฉันได้จริงๆด้วย ขอบใจนะ อ่าแน่นอน อันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งนะ ว้าวลาล่า เธอเอามาให้ฉันจริงๆด้วย ขอบคุณนะ คืออะไร หัวใจเต็มแล้ว <laughs> หัวใจเต็มแล้ว ไปเดทได้ไหมคะ วาคูคะ ไหนๆกันนี้ก็วันเกิด ไปกินข้าวกับวาคูก็ได้ไป ตกลงฉันไปถ้าเรื่องเที่ยวกับเธอแล้วก็ฉันพร้อมเสมอ น่ารักสุดๆไหนๆก็วันเกิดเธอเดี๋ยวเราเลี้ยงนะมื้อนี้อุ้ยดูความเข้ากันของสีผมนั่น โอ้ my god น่ารักมาก อุ้ยอยากกินด้วยอยากกินพิซซ่า บ้าวอ บ้าวอฮะ มาลาก็ได้ค่ะ ดีใจนะที่เห็นเธอผ่อนคลายอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่รีบไปทั่ว อ้าวแอบดูเราตลอดอันนั้นแน่ชอบเราอ่ะดิ การแอบดูเราตลอดด้วยผู้ชายคนนี้ร้ายกาจจริงๆคุณแฟนคะ ซัดสักหนึ่งแก้ว โหแพงจังพี่ <laughs> ขอเบียร์สักแก้ว ซัดหน่อย ไหนๆก็เกิดผู้ชาย แต่ก็ให้หวก เป็นเบียร์ฉลองวันเกิดผู้ชาย <sighs> complete หาใครดีนะ เดทชายคนที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ไปเดทกับคนที่สอง เตียวค่ะมันอยู่แต่ที่นี่เว้ย หนาวหรือว่ายังไงวะ เตียวค่ะมีมอฟฟินเหลืออันนึงกินไหม เตียวสวัสดีค่ะ ที่ห้องสมุดนะต้องมีหนังสือเยอะอยู่แล้ว เธอคิดว่าจะมีใครอ่านหนังสือหมดทุกเล่มปะ เราอ่านไปแล้วนะรอบหนึ่งแต่ไม่ได้อ่านเพิ่มเติม ฉันโชคดีที่ตอนนั้นฉันออกมาได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นครอบครัวของฉันหรือว่าตัวฉันแต่ตอนนั้นฉัน ฮะเกิดอะไรขึ้นหรอ เอ้าช่างเถอะ เอ้า อยากอ่านหนังสือปะล่ะ แน่นอนนับฉันด้วยมันฟังดูเหมือนระเบิด ฉันเกลียดคำแปลภาษาไทยของมันมาก เราจะไปเดทกันที่ไหนเพราะทีโออยู่ที่นี่ นี่ไงทีโอเธออยากอ่านหนังสือไม่ใช่หรอลองอ่านดูดิเยอะแยะเออแต่หนังสือเยอะจริง ไงล่ะ นั่นน่าสนุก บอกฉันเมื่อคุณว่างอีกครั้งฉันอยากทำเช่นนี้ในวันนี้อีก ได้เลยแต่เธอช่วยออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหมอ่ะเราไปเดทกันที่อื่นบ้าง คุณซันนี่คะมารับเบ็ดคืนค่ะ อ่ะเอวาสวัสดีหนูมารับเบ็ดคืนค่ะ ชาวปลาปักเป้าเหล่านั้นไม่รู้เมื่อไหร่จะยอมแพ้ เมื่อเราเริ่มใน เมื่อเราเริ่มดีขึ้นในฐานะเมืองพวกเขาตัดสินใจดึงไพ่เด็ดออกมา ฉันต้องไปยินถิงต่อไปแล้วฉันไม่ชินกับอากาศแบบนี้เลยอ่ะ เรื่องหนาวทีไรฉันรู้สึกว้าวุ่นยังไงก็ไม่รู้แฮะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเธอต้องมาว้าวุ่นฤดูหนาวด้วยอ่ะ ไหนๆเราก็จะเป็นมากกว่าเพื่อนก็แล้วอะค่ะเตียวค่ะ อันนี้พอดีมีมัฟฟินมาให้อีกอะทำให้เมื่อเช้าเลย เชมพอดีแต่ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ทีโอฉันนะ โอ้ทีโอทำงานอีกแล้ว ดูเหมือนว่าหิมะจะตกมาหลายวันติดแล้วนะ อย่ามาดูฉันทำงานเหรอว้า ผู้ชายคนนี้มันโดนใจจริงๆ จริงๆมันน่าเบื่อมากเลยนะถ้าเป็นคนที่ไม่สังเกตนะฉันไม่อยากให้เธอต้องมาดูฉันทำงานหรอก เราอยู่ได้เรานั่งอยู่เฉยๆกับเธอก็ได้เราชอบ เอามัฟฟินช็อกโกแลตไหมวะครูเอา เอาครูขาพักเบรกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมมีอะไรที่คุณครูสามารถไปเดทกับผู้ชายได้บ้างวันเนี้ย ไปเดินดูนิทรรศการกันไหม ตกลงฉันไปถ้าเป็นเรื่องเที่ยวกับเธอแล้วก็ฉันพร้อมเสมอ ลากเขาออกจากออฟฟิศ เพื่อไปเดท นี่ว่าครูหนอนพวกนี้เราเป็นคนจับมาเองแหละทุกตัวเลย แมลงพวกนี้ก็ด้วย อุ้ยผีเสื้อแต่แมลงวันนั่น อย่างนี้ต้องขยะ มาคุณกินข้าวเที่ยงไหมเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวเที่ยงอีก โอ้ my god คาซินอันนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าครูกี้ขึ้นมานี่ไม่ได้ เดี๋ยวช่วยบอกฉันด้วยนะว่าเธออยากจะไปเที่ยวเล่น เดี๋ยวช่วยบอกฉันด้วยนะว่าเธอ ว่าอยากจะไปเที่ยวเล่นกับเธอสักหน่อยอ่ะก็นะสงสัยได้เวลากลับไปทำงานแล้ว โอ้ บายบายนะคะ เราไม่อยากให้เธอน้อยหน้าเทียว เราอยากรู้จักเธอมากกว่านี้ ในช่วงฤดูหนาวปลาบางประเภทไม่ได้ว่ายอยู่ไม่ได้ว่ายอยู่แถวๆนี้หรอก พวกปลาว่ายหนีไปนู่นไปหาน้ำอุ่นกว่านู่น แบบไหนงั้นเหรออืมก็อย่างเช่นปลาเรนโบว์เทราไม่ใช่ปลาในฤดูหนาวแต่เป็นปลาฤดูใบไม้ร่วงนะ ฉันว่าปลาช่อนทะเลก็ด้วยนะ สิ่งหนึ่งที่ฉันชอบฤดูไม่หนาวคือทุกอย่างเป็นการตกแต่งในช่วงเทศกาลที่พวกเขาเนรมิตเมืองให้มีชีวิตชีวาสุดๆเลยเดียวค่ะ เราอยากจะชวนเธอไปตกปลาที่ทะเลสาบ แน่นอนนับฉันด้วยเลยคุณฟังดูเหมือนระเบิด ถึงเป็นฤดูหนาวก็จริงนะดิโอแต่ช่วยสอนเราตกปลาฤดูหนาวได้ไหมอ่ะ เราตกปลาไม่เก่งจริงๆอ่ะเรา เราอยากรู้วิธีตกปลาจากเธออ่ะ ทำไงจะถึงจะได้ใจเธอบ้างหรอถ้าเราไม่เปิดชีสมาดูเนี่ยเราไม่รู้ว่าเธอชอบอะไรบ้างนะ จีบยากจีบเย็น เรามีระเบิดใช่ไหมไม่ช่วงนี้ฉันเอาระเบิดไปใช้หมดแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณจิโอแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ปานินอ้าวบักอีกแล้ว oh no ไม่นะ ไม่นะทุกคน โอเคฉันออกมาได้ขอบคุณมากแฟรงกี้ ได้เวลาคว้าดาวกลับให้เมืองสตาร์เลตทาวน์แล้วกันเหรอ ได้เวลาโยนน้ำมันเข้าเมืองสตาร์เลตทาวน์มากกว่า เราได้ใบชาของลูกค้ามาจากอ่าว เราได้ใบชามาจากของเรามาจากอ่าวเบลูก้านะคุณภาพใบชาที่นี่ดีนะแต่ค่าขนส่งแพงๆเฮ้ยแฟงเรากำลังปลูก รอรอแป๊บได้แป๊บอีกสามสี่วันเดี๋ยวเราส่งให้เธอเลย มีพืชไม่มากนักหรอกที่สามารถปลูกอยู่รอดในฤดูหนาวท่ามกลางหิมะแบบนี้ดินยังกลายเป็นน้ำแข็งเลยน้องเอ้ย ถ้าจะมีอะไรให้โตในอากาศแบบนี้ก็คงเรียกว่าปาฏิหาริย์แหละ เอ้า ยังไม่ได้ให้ของตีโอเลยตีโอคะ เราไปหามะพร้าวมา เรารู้ว่าเธอชอบ <gasps> ว้าวฉันรักมัน ขอบคุณนะลาล่า เราไม่อยากให้เธอน้อยหน้าว่ะครูอ่ะ เราอยากให้เธอหัวใจเต็มเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาให้ใหม่นะ เอาลิลลี่ สวัสดี ฉันไม่มีวันจะถอดเสื้อฮู้ดของฉันเด็ดขาด โดยเฉพาะเวลาหิมะตกขนาดเนี้ย ฉันไม่อยากคุยตอนเนี้ย เอา เอาคุยกับเราหน่อย ลิลลี่ ลิลลี่ ไปนั่งเล่นที่บาร์กันดีกว่าไป แน่นอนทำกันเถอะ ฉันเตรียมตัวพร้อมเร็วๆเลย หนาวอ่ะ ไป หาอะไรกินกันเถอะ เมามอยอ่ะ ตามภาษาสาวๆ เราชอบเธอมากนะลิลลี่ เธอแม่งโคตรเท่เลย วันนี้ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณมากนะลาล่า เช็คหน่อยสิว่าหนุ่มๆอยู่ที่ไหนกันบ้าง เอ้ยตีโอ อุ้ย อยู่ใกล้ๆเลย ตีโอค่ะ ตีโอค่ะ เอาไปไหนตีโอตีโอ ไปไหน ฉันไม่ค่อยเที่ยวสักเท่าไหร่หรอก แบบไปเที่ยวความบันเทิงอะไรเงี้ยไม่ค่อยไปหรอก ฉันว่าเดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำงานแล้วก็เหมือนได้เห็นอะไรใหม่ๆไปในตัว อ๋อ แสดงว่าไม่ค่อยชอบเที่ยวคาเฟ่ ฉันเดาว่าการอยู่ห่างไกลครอบครัวตัวเองนานๆไม่ได้เหมาะกับฉันสักเท่าไหร่อะ ถ้าอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรฤดูหนาวก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเธอได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วก็ ใช้ความระมัดระวังว่ามีอะไรน่าห่วงแล้วล่ะ อุ๊ย ตีโอจะดูแลเราใช่ปะ เอาน้ำมะพร้าวไหมคะ ว้าว ฉันรักมัน ขอบคุณนะลาล่า เอาไปเดทไม่ได้เหรอคะ อ๋อ ไปเดทไม่ได้แล้ว bye bye นะคะ ตีโอ bye bye ตีโอเขาบอกว่าไม่อยากไปเที่ยวไหนไกลๆ คิดถึงบ้าน เนี่ย ผู้ชายสองคนนี้ไม่ข้อดีต่างกัน คนนึงก็ทำใจบางใจบาง คนนึงก็แบบ introvert มากเป็นห่วงพ่อ ติดครอบครัวทั้งคู่ อ้าวอลิส สวัสดี พวกเรานึกว่าการประกาศจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่พวกปลาปักเป้าออกจากเกาะนะ กลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่บ้ากว่าการลงจอด ยู เอฟ โอ ซิ่งสิก ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจักรวาลนี้มีแค่เราอะทฤษฎีน่าสนใจมากมาย อ๋อ นี่แสดงว่าคุยกับชื่ออะไรนะไอ้นั่นอะ ลืมชื่อไอ้นั่นแหละ ด้วยการคุยด้วยกันบ่อย เธอคิดไหมว่าชีวิตบนดาวอังคารจะเป็นยังไงอะฉันอยากจะได้โอกาสไปดูกับเห็นตาสักครั้งจัง แต่มันก็แอบน่ากลัวอยู่นะการขึ้นลอยไปเคว้งในบนอากาศนะ มีแฟนอยู่เป็นผู้นำอวกาศปะนี่ อากาศแบบนี้น่านอนจัง ก็ทำไมไม่นอน มันยืนอ่านหนังสือตากลมหนาวๆทำไม แดกทาโก้กับลิมซาเอ้าซาร่า ฉันจำได้ว่าเมืองอื่นก็เกิดเรื่องแบบนี้นะ แล้วพวกเขาก็แพ้ไปนะ เอาเป็นว่าสภาพเมืองมันดูไม่ได้เลย พอ พอเฟชชิ่งได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วนะ อ๋อลมนี่เย็นดีสินะ ฉันไม่ค่อยชอบเล่นวอลเลย์บอลเท่าไหร่อ่ะเหมือนกันเลย บอลมันใหญ่มากแล้วบอกตามตรงว่าฉันกลัวแบบลองคิดดูสิว่าถ้ามันโดนฟาโดนหน้าเรา ใช่ อ้าวนี่ไงโนอานึกว่าอยู่ไหนโธ่นอนอัปเดตอยู่นี่ เมื่อเร็วนี้คาเรนกับปาฟูฟิชได้ทำการกระทำบางอย่างที่สร้างแบบแบบอย่างไม่ดีอ่ะบริษัทจะอนุญาตให้ซื้อเกาะในลักษณะนี้ได้หรอเราใช้เงินเยอะเกินไปสำหรับเครื่องทำความร้อนเครื่องใหม่ของร้านแฮงเอาท์นะเครื่องเก่ายังดีอยู่แต่แฟรงค์คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ให้ความสะอาดความความร้อนเครื่องใหม่เผื่อเครื่องเก่าจะพังกลางฤดูหนาว นี่เป็นเรื่องของเห็ดทัฟเฟิลซึ่งกำลังเบิกตาอยู่เผื่อใครเผื่อจะหาสักดอกเลยปะ เห็ดทัฟเฟิลเหรอ ไม่เคยเจออะแต่พวกมันอะยากมากหายากมากโอ้โหพูดไม่เป็นคำเลยอ้าวซุปปลาไปของขวัญวันเกิด โหเธอทำให้ฉันประหลาดใจตลอดเลยนะลาล่าขอบคุณที่จำเกิดฉันได้นะแล้วก็สำหรับขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นนี้นะ ไม่ได้จำแค่นึกขึ้นได้เฉย